คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้อยู่กับข้อสอบติวครูผู้ช่วยนะครับ เขาบอกว่าจำนวนนับสองจำนวนนะครับจำนวนนับสองจำนวน คำว่าจำนวนนับเนี่ย ก็คือ เป็นยังไงจำนวนนับ เริ่มจากอะไรครับจำนวนนับ เริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าจำนวนนับนะครับจำนวนนับก็คือนับเลขอ่ะนะโดยเริ่มจากหนึ่ง ทีนี้เขาบอกว่าจำนวนนับสองจำนวนนะครับ มีผลรวมแสดงว่าจำนวนนับสองจำนวนมาบวกกันได้หกสิบห้าและผลต่างคำว่าต่างก็คือจับมาลบได้ยี่สิบห้า วิธีการก็คือ ผมกำหนดจำนวนที่หนึ่งเป็น A อ่าจำนวนที่หนึ่งเป็น A จำนวนที่สองเป็น B นะครับเป็น B boy เขาบอกว่าถ้าเอาสองจำนวนมารวมกันอ่าเราก็ A เอามาบวกกับ B ได้เท่าไหร่ครับบวกกันนี่ได้หกสิบห้าเป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้เขาบอกว่าผลต่างผลต่างเอา A เอา A นะครับมาลบกับ B นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับยี่สิบห้าผมตั้งชื่อสมการที่สอง ทีนี้ผมก็จะเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมา รวมกัน สาเหตุที่รวมกันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราจับข้างบนรวมกับข้างล่างเนี่ยตรงนี้มันจะได้ สอง เอ แต่ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นบวก B กับลบ B นะครับบวก B กับลบ B ก็ประมาณว่ามีเงินอยู่สิบบาทใช้ไปสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับถ้าถ้าถ้าบวกกับลบ ถ้าถ้าถ้าบวกเนี่ยผมจะใช้คำว่ามีเงินแต่ถ้าลบเนี่ยก็คือใช้ไปนะครับ อันนี้มีอยู่ B แล้วลบไป B ก็คือศูนย์แสดงว่า ตรงตำแหน่งนี้ก็จะหายไปนะครับตำแหน่งนี้ก็จะหายไปเหลือเฉพาะ สอง เอ นะครับฝั่งซ้ายทีนี้ในส่วนของฝั่งขวาฝั่งขวานะครับ เมื่อกี้เราบวกกันใช่ไหมครับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองฝั่งขวาก็ต้องมาบวกกันเช่นกันนะครับ สองตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับหกสิบห้าบวกกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับได้ เก้าสิบ ทีนี้สองคูณ A เห็นไหมครับสองคูณ A เท่ากับเก้าสิบแสดงว่า A เดียวทำไงครับ A เดียวก็เอาสองไปหารเก้าสิบได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับสี่สิบห้า ถ้าเราได้ A เท่ากับสี่สิบห้านะครับเขาบอกว่าสองจำนวนเนี่ยมารวมกันแล้วได้หกสิบห้าแสดงว่า B เท่าไหร่ครับ B ก็คือ ยี่สิบนั่นเอง เพราะว่าสองตัวนี้ก็จะรวมกันได้หกสิบห้าตามที่โจทย์ต้องการถ้าลบกันแล้วครับสี่สิบห้าลบยี่สิบก็ได้ยี่สิบห้าตามที่โจทย์ต้องการนะครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าจงหาอะไรครับจงหาผลคูณของจำนวนทั้งสอง ก็เอาสี่สิบห้ามาคูณกับยี่สิบคูณได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบคูณสี่สิบห้าได้ เก้าร้อย คำตอบก็คือ กอไก่นั่นเองนะครับไม่ยากแต่อย่างใด